โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะครับผม เสือพงจะมาใช้เทคนิค การอ่านเขาไพ่ให้ดูนะ เหมือนที่ทุกคน เหมือนที่รีวิวที่ผ่านมานะครับ ที่ทุกคนได้เห็นกันพร้อมกันนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะมาใช้ดูอย่างห้องนี้นะครับผมเป็นห้องแบบมังกรนะครับ เรามาด้วยทุน300 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูสั้นๆ แล้วก็ ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะขี้เกียจดูเนาะ มา โอเคครับ ตอนนี้ก็เขาไพ่เนี่ยจะเป็นแบบมังกรนะครับ ห้องนี้ ดูจากเขาไพ่ทึบเนี่ย มันจะดิ่งลง ดิ่งลงหมายความว่า มันจะเขาไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ ก็คือไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับผม เดี๋ยวมาที่ผมขอดูก่อนนะ ถ้าตามเขาไพ่ทึบที่ว่านิ่งเนี่ย ต่อไปก็น่าจะเป็นแดงนะครับ จะเป็นแดงเพราะว่ามังกรห้องนี้เนี่ยออกมาไม่เคยเกิน5ไม้เลยนะครับ นับตั้งแต่มังกรแดงแล้วก็มังกรแดงแล้วก็มังกรน้ำเงินนะครับ ไม่เคยเกิน5ไม้นะครับ มา เดี๋ยวไม้นี้เรามาลองเดิมพันกันนะครับ ใส่ไปที่แดงเลยครับ จัดไปที่แดงนะ300 บาทนะครับ นะ สำหรับหลายๆคนที่ถามเข้ามาเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเสือพงเนี่ยไม่ได้ใช้สูตรนะครับ ไม่มีโปรแกรมสูตรบาคาร่านะครับผม คนที่เล่นกับพงเนี่ย 40,000 กว่าคนเนี่ยจะใช้แค่เทคนิคการอ่านเขาไพ่ล้วนๆนะครับ เดี๋ยวมาดู ว่าเทคนิคการอ่านเขาไพ่เนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าเห็นไหมครับ ไม้แรกเนี่ยป๊อก8มาแล้ว ไม้แรกป๊อก8มาแล้วได้กินแล้วนะครับผมเนี่ย ได้แล้วเห็นไหม หักค่าน้ำไปเหลือเท่าไหร่285 บาท ไม่ต้องไปทำงานให้เหนื่อยเลยถูกไหมครับ ถ้าเล่นแบบมีสติเล่นแบบเข้าใจนะครับ ใครเนี่ยคุณไม่ต้องไปใช้ดวง ไม่ต้องไปพึ่งสูตร ไม่ต้องไปพึ่งใคร ไม่ต้องไปรอใครนำเล่นผมพูดตรงๆ ถ้าคุณเล่นเป็นยังไงคุณหากำไรได้ แต่ถ้าเล่นยังไม่ค่อยเก่งอ่านเขาไพ่ไม่ค่อยเก่ง ก็ตามคนในกลุ่มผมได้ คนในกลุ่มมีเป็นพันคนครับ คนในกลุ่มมีเป็นพันคนหลากหลายความคิด มันไม่มีทางที่โตจะโกงได้อย่างตอนนี้เห็นไหมครับ ดูจากฝั่งเปอร์เซ็นต์มีคนแทงฝั่งแดง 42% ฝั่งน้ำเงิน 49% นะครับ ยอดหมุนเวียนเงินในตานี้เนี่ยมีประมาณ 700,000 โอ้โห ฝั่งป๊อก8ว่ะ โอเคครับ เราป๊อก9เป็นไปตามเขาไพ่ทึบดิ่งลงเนี่ยประมาณว่ามันจะ เขาไพ่เนี่ยมันจะนิ่งประมาณนั้น นะ โอ้โห เราแม่งบุดวิดนะ <laughs> ดูครับผม ยอดได้เสียเนี่ยเท่าๆกันเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าฝั่งไหนลงหนัก ฝั่งไหนลงไม่หนักนะ นึกออกไหมครับ แต่ว่าฝั่งแดงเนี่ย 42% ก็ ฝั่งคนส่วนน้อยได้กินนะ นั่นแหละครับผมบอกแล้วว่าโตไม่มีทางที่จะกินที่จะโกงเราได้นะครับ 1,000 คนในกลุ่มผมอะหลากหลายความคิด 1,000 ความคิด ลงไม่เหมือนกันความคิดไม่เหมือนกันมีแทงตามกันมีแทงสวนกันสุดท้ายก็มีคนทั้งได้ทั้งเสีย ลองนึกภาพตามว่าโต๊ะเนี่ยมันจะแทงมันจะโกงเรายังไงนึกออกไหมโอเคครับตัดปัญหานี้ไปผมไม่เชื่อเรื่องนี้เด็ดขาดครับผม ตามเขาไพ่ต่อครับผมตามมังกรไปเพราะว่า มันยังดิ่งอยู่นะครับผมเขาไพ่ทึบยังดิ่งลงอยู่นะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเขาไพ่ทึบเขาไพ่ไม่ขีดเขาไพ่โป่งอะไรเงี้ยสามารถทักมาขอเทคนิคผมได้ แล้วที่ผมเล่นอยู่นะครับผมใช้7เทคนิคในการอ่านเขาไพ่ล้วนๆนะครับไม่จำเป็นต้องมีเทคนิคเยอะเพราะผมจะบอกให้คนเราเนี่ยรู้ทุกเรื่องแต่ไม่เก่งสักเรื่องเนี่ยยังไงคุณก็ไม่เก่งสักเรื่องอะยังไงคุณก็แพ้ ถูกไหมครับ แต่ผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมถนัดเขาไพ่มังกรเขาไพ่ปิงปองเขาไพ่2ตัด1เขาไพ่หลุมอะไรแบบเนี้ยผมก็จะใช้ประมาณนี้สังเกตห้องที่ผมเล่นได้หลายๆคลิปนะครับ แค่นั้นเนี่ยผมก็มีเงินใช้เงินเที่ยวจนโอ้โหเยอะแยะแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้มาอวดรวยนะครับแต่ก็แค่ บอกแค่ว่ามันใช้ได้จริงทำให้เราเนี่ยหาเงินได้จริงก็ดูจากคนที่มารีวิวผมดิ ไปดูในกลุ่มก็ได้คนเล่นได้เยอะแยะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวันตอนนี้เปอร์เซ็นต์ ฝั่ง banker 93% นะผมจัดไปเลย 2,150 บาท เปอร์เซ็นต์เยอะแล้วผมจะเล่าให้ฟังสำหรับคนที่บอกว่า สำหรับคนที่มาสอนลงคลิปสอนเนี่ยเขาบอกว่าลงเปอร์เซ็นต์ฝั่งคนที่แทงน้อย อย่างเช่นคนแทงฝั่ง banker เนี่ย 93% เราไปแทงน้ำเงินเลย แล้วเราจะได้เงิน เพราะโต๊ะเนี่ยจะกินเงินคนส่วนมากปัญญาอ่อน <laughs> ผมพูดเลยไร้สาระโอเคเนี่ยเห็นไหม 93% 93% ยอดเงิน 600,000 ผมแทงแดงไหมครับคนส่วนมากได้กินไหมครับ ได้กินเห็นไหมว่ามันไม่เกี่ยวครับผมมันอยู่ที่การดูเขาไพ่การอ่านเขาไพ่มันดียังไงมัน การอ่านเขาไพ่เนี่ยมันเป็นขอนครับ1ขอนเนี่ยก็คือ1เกมที่เขามาแจกให้เรานี่แหละ1ตา1เกมเนี่ยใช้ประมาณ8สำรับ ไพ่เนี่ยประมาณ8สำรับนึกออกไหม การที่มันออกเขาไพ่เนี่ยมันจอกวนไปวนมาซ้ำๆคล้ายๆกันแล้วการที่เราดูเขาไพ่ไม่มันเหมือนกับการพยากรณ์อากาศ ผมบอกให้มันเหมือนกับการพยากรณ์อากาศ ดูความน่าจะเป็นว่าตาต่อไปเนี่ยมันควรจะออกอะไรพอเขาไพ่เนี่ยมันก็จะออกเหมือนกันซ้ำๆเดิมๆวนไปวนมาครับ อยู่ที่ว่าเราดูเขาไพ่เป็นไหมเราฉกฉวยโอกาสได้มากน้อยแค่ไหนเรียบร้อยครับผม เห็นไหมครับเรามาด้วยทุน300บาทตอนนี้ขึ้นมาเป็นทั้งหมด 7,995 บาทแล้ว นะเดี๋ยวผมก็ว่าจะจัดอีกสักหนึ่งไม้นะครับ เดี๋ยวไม้นี้ขอเทเลยแล้วกันนะ มาดูการ 7,995 บาทนี้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องเป็นคลิปยาวครับ ไม่จำเป็นต้องบวกโหดแต่พวกผมเนี่ยเล่นจริงถอนจริงนำในกลุ่มจริง นำทุกวัน 4 โมงเย็นกับ 1 ทุ่มนะครับมีได้มีเสียสลับกันไปแต่จบวันเนี่ยก็คือได้กำไรประมาณนั้นนะฮะ ใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มอยากได้เทคนิคการอ่านเขาไพ่แอดไลน์มาเลยครับ @png168 หรือว่าผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้เนี่ยใต้คลิปนะครับผมสามารถแอดมาได้ บางคนเนี่ยทำคลิปโหดมากเลยโอ้โหบวกเป็นแสนเป็นล้านเลยสุดท้ายเนี่ยไม่นำเล่น โอ้โหแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแม่งได้เงินจริงจริงไม่จริงโอ้โหไม้นี้ชนว่ะ ไม้นี้ชนนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตพอแล้วกันเดี๋ยวกลัวเขาไพ่มันจะเปลี่ยนนะเพราะว่ากะจะเทสักหน่อยครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเสือพงมาตลอดขอบคุณทุกคนจากใจช่องนี้เป็นของทุกคนนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับเสือพงนะครับ วันนี้ผมจะ มาทำคลิปขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ใช้คำว่ายังไงดีก็ <laughs> ผมตั้งใจจะทำก่อนหน้านี้แล้วล่ะก็ฉลองนะครับใช้คำว่าฉลองดีไหมใช้คำว่า แทนคำขอบคุณดีกว่า ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมัน ไม่ได้สูญเปล่านะครับก็ เนื่องในโอกาสนะครับผม 40,000 คนนะครับ 41,100 คนนะครับที่ติดตามไลน์ของผมนะครับ นะที่แอดกันมา @png168 นะครับตอนนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ใช้เทคนิคของผมแล้วก็เขาเรียกว่า พูดคุยกันนะครับตอนนี้ก็มีประมาณ 40,000 กว่าคนนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมถึงตอบช้าบ้างอะไรแบบนี้นะครับเพราะมีคนเนี่ยพูดคุยกันมาเยอะผมก็พยายามตอบให้ครบทุกคนนะครับครบทุกคนแน่นอนนะครับผมแต่ว่า บางคนอาจจะช้าหน่อยอะไรแบบนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับก็มีคนตามมาเล่นเยอะครับผมขอบคุณทุกคนจากใจนะครับ นะ ว่าจะทำก่อนหน้านี้แล้วก็ <laughs> ไม่มีเวลานะครับก็เลยเลยมา จาก 40,000 คนเลยมา1,000 กว่าแล้วนะครับ วันนี้ตอน 01:44 นะครับ ว่างพอดี จากเสร็จจากธุระนะครับก็มาทำคลิปนี้ให้ดูนะครับผมตั้งใจดูนะครับเดี๋ยวผมจะมีอะไรหลายๆอย่างบอกในคลิปนะครับผม มา เดี๋ยวมาดูกัน โอเค วันนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่าง คนที่ใช้เทคนิคของผมแล้วมารีวิวให้นะครับ มารีวิวให้ประมาณนี้นะ คนนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าพวกผมเนี่ยหรือว่าคนที่ตามมาเล่นเนี่ยครับ ทุกคนจะเล่นเว็บเดียวกับผมก็คือเว็บ ViewBet 24 นะครับ เป็น 08BO59 นะครับผม คนที่สมัครลิงก์เดียวกับผมเนี่ยจะเป็น 08BO59 ประมาณนี้นะครับ มาดูกัน ถามว่าทำไมต้องเล่นเว็บเดียวและลิงก์เดียวกับผม ผมจะได้ช่วยตามเงินได้ บางคนแบบถอนแล้วเงินเข้าช้า เติมไปเครดิตไม่เข้าอะไรแบบนี้ครับ เพราะคนเนี่ยมาเล่นเยอะแล้วเว็บเนี่ยเงินมันชัวร์นึกออกไหมครับ เงินมันชัวร์สำหรับคนที่ฝากเยอะ ถอนเยอะ ถอนทีอะไรแบบเนี้ย คนก็จะเล่นเยอะ ตอนนี้สมาชิกประมาณ 150,000แล้วมั้ง ถ้าผมดูจาก user นะ ประมาณนั้น ก็ถามว่าทำไมคนถึงเล่นเยอะ ก็มันถอนได้จริง เล่นได้จริงอะไรประมาณนี้ครับ นะสำหรับพวกคนที่เล่นหนักเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเว็บเนี่ยมั่นคงประมาณนั้นนะครับ ผมก็มาเล่นเหมือนกันนะเว็บนี้ บวกครับเฮียทุน500บวก2,500ยอดล่าสุดก็ประมาณ 2,500ถอน 3,000 นะครับ พยายามปรับภาพเป็น HD นะครับ จะได้เห็นรูปชัดๆนะครับ ดูสังเกตได้ว่าพวกผมเนี่ยเล่นจริงถอนจริงจากเว็บนะครับ ไม่มีหน้าม้าอยู่แล้วนะครับผม มา คนนี้ก็จะถอนเยอะๆหน่อยนะครับผมจากเมื่อวานจากวันก่อนอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับ พยายามดูรูปไม่ทันนะครับผม เฮียวันนี้ทุน 1,000 บาท บวก 10,000 น้ำตาจีไหล <laughs> ขอบคุณเทคนิคเฮียนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยอดล่าสุดเขาจะถอน 10,000 บาท ยังเหลือในเว็บอีกเป็นพันนะ เห็นป่ะเครดิตฝั่งขวาบนนะครับ ไม่ได้ลงทุกไม้รอจังหวะไม้ที่มั่นใจเอาค่ะ วันนี้เทคนิคน้องหมาน้อยที่เฮียเรียก <laughs> พาเฮง <laughs> เทคนิคใครอยากรู้ว่าเทคนิคหมาคืออะไร ก็ไปดูในคลิปเก่าๆของผมนะครับ ไม่เก่ามากดิ น่าจะประมาณเกือบๆล่าสุดนี่แหละ ไปดูกันนะครับผม คนนี้ครับ ที่ยกมาเนี่ยผมบอกก่อนว่าคนนี้ไม่ได้บวกหนักนะครับ ไม่ได้บวกหนักแต่เขาสามารถใช้เอาเทคนิคผมเนี่ย ไปใช้แล้วสามารถหาเงินจากบาคาร่าได้ หากำไรจากบาคาร่าได้ ผมต้องบอกก่อนว่าโอ้โห เขาไม่ได้บวกเยอะแต่แบบ เขามีเงินใช้จ่ายดูคำพูดที่เขาส่งมาดิ มาเฮียกินปูขอบคุณครับที่ทำให้ผมได้กินปู ผมและครอบครัวครับ ผมรู้สึกว่าโอ้โหทำให้คนคนหนึ่งอ่ะสามารถมีรายได้ได้นะครับ เขาอาจจะไม่เคยกินปู หรือว่าอาจจะไม่ได้กินนานแต่แบบ มาเล่นกับผม ผมก็ดีใจนะครับทำให้เขาแบบได้กินของดีๆอะไรประมาณนั้นนะ สำหรับคนไม่มีเงินปูโลละขีดละเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ มันก็เป็นภาพที่ประทับใจนะไปดูคนต่อไปดีกว่านะครับ คนนี้300บวกมา2,700คือยอดล่าสุดนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็ถอนมาเยอะแล้ว 2,000 1,000 2,000 5,000 3,500 อะไรประมาณนี้นะ ผมก็ยินดีด้วย